โฉมใหม่กะเพราไก่ใส่ถั่วฝักยาว ยาวจริงสมชื่อ วันที่ 1 ธันวาคมค่ะ เป็นอีกเรื่องราวที่พูดถึงในโลกออนไลน์ เมื่อผู้ใช้ Facebook กลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค โพสต์ภาพเมนูกะเพราสุดสร้างสรรค์ นั่นก็คือกะเพราไก่ใส่ถั่วฝักยาว ซึ่งเป็นแบบยาวจริงๆ เสิร์ฟกับไข่ดาว พร้อมข้อความระบุว่ากะเพราไก่ใส่ถั่วฝักยาว ร้านเราเองตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ งานนี้ทำเอาสมาชิกกลุ่มเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าที่ผ่านมาเราเคยกินถั่วฝักสั้นมาตลอดสินะ เคยมีคนบอกว่าผัดกระเพราที่ใส่ถั่วฝักยาวจะทำให้คนทานได้สารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ ถั่วฝักยาวดูสเปะสปะไม่เป็นระเบียบ อยากให้ลองถักเปียจะเรียบร้อยกว่านี้ค่ะ ซึ่งเจ้าของโพสต์ก็ได้ออกมาบอกว่าน้อมรับและปรับปรุงค่ะ ถึงอย่างนั้นก็ยังมีผู้ออกมาแนะนำว่าให้หั่นถั่วฝักยาวฝอยบ้างค่ะ